ในท้องถิ่น เราจะรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เราจะต้องรู้เรื่องวัฒนธรรมของต่างถิ่น เราจะต้องรู้เรื่องดนตรี เราจะรู้เรื่องการแสดง เราจะต้องรู้เรื่องโอสารพัดทุกอย่างนะครับ ศิลปินที่เป็นตัวอย่างอันดีมากนะครับในการดำเนินชีวิตเนี่ยนะครับขอยกย่องศิลปินถวัลย์ ดัชนีนะครับเวลาเราไปพูดกับศิลปินคนนี้ไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยจะรู้เรื่องหมดทุกเรื่องไปหมดนะครับตั้งแต่ไข่แมงมันจนถึงเรื่องสารพัดสารเพ ที่ว่า จะรู้หมดนะครับ เรายกย่องกันเองเราอวยกันเองว่าโอ้ศิลปินเชียงรายวิเศษเลิศเลยอย่างนั้นแต่พอพูดเข้าจริงๆนะก็แทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราอาจจะตั้งหมู่บ้านศิลปะนะครับอาจจะเชิญคนทั้งหลายทั่วโลกมาสมมุติว่าศิลปินประเทศสเปนมาสมมุติว่าศิลปินประเทศ อุรุกวัยมาอย่างเงี้ยนะครับเราจะเอาศิลปินเชียงรายเราเนี่ยจะเอาใครไปพูดภาษาอังกฤษกับเขา จะเอาใครไปดูแลเขาจะเอาใครไปแลกเปลี่ยนความคิดกับเขา นะครับเราก็มัวหลงระเริงเยอะกับคำเยินยอป้อยอต่างๆว่าโอ้ศิลปินเชียงรายรักใคร่กันดีสามัคคีกันดีนะแต่เรามีความรู้พอที่จะดำเนินงานแบบ international หรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงนะครับผมเองเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียน เอ ยู เอ ไม่เคยเห็นศิลปินมาเรียนภาษาอังกฤษสักคน นะครับ ไม่เคยเห็นศิลปินที่แม้กระทั่งวันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็หวังว่าจะได้ศิลปินชาวเชียงรายเนี่ยแล้วตอนนี้ศิลปินชาวเชียงรายอยู่ที่ไหนเนี่ยมีในที่นี้สักกี่คน นะครับที่จะมาปรับปรุงตัวเองที่จะมาใฝ่ความรู้ของตัวเอง อันนี้เนี่ยเป็นความใฝ่ฝันของทั้งอาจารย์ถวัลย์และทั้งอาจารย์ เฉลิมชัยนะครับที่จะดึงดันเชียงรายเข้าสู่เมืองระดับโลกเราสู่เมืองระดับโลกไม่ได้ถ้าเราขาดความรู้เราขาดความเข้าใจความเป็นไปของโลกในยุคปัจจุบันนะครับ ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยมีหลักสูตรใหม่ขึ้นมาเนี่ย ดีมากเลยนะครับเหตุที่เป็นหลักสูตรที่ดีมากเนี่ยเพราะผมเป็นคนสอนด้วยมันก็เลยดีนะครับ ลูกศิษย์ผมวันนี้มาบ้างไหมครับยกมือสักคนสิครับมีบ้างไหมโอ้ดีใจจังเลยมาสองคนดีดีนะครับนะครับขอบคุณมากนะที่มาเชียร์อาจารย์เป็นแฟนคลับของอาจารย์นะครับนะครับ ให้เรียนฟรีคนที่ตั้งคณะนี้ขึ้นมาก็คืออาจารย์เฉลิมชัยนะครับให้เรียนฟรีแล้วก็ลูกศิษย์ของผมเนี่ยนะครับผมภูมิใจมากปีนี้ก็มีอยู่สักสิบกว่าคนนะครับเป็นนายแพทย์ก็มีนะครับเป็นนักบัญชีก็มีเป็นหมอนวดก็มีนะครับผมดีใจมากที่มีลูกศิษย์มาเชียร์วันนี้นะครับ ผมเน้นถึงเรื่องความสำคัญว่าศิลปินจะต้องกว้างขวางจะต้องหาความรู้ แล้วก็ขอชื่นชมคณะกรรมการที่จัดงานที่ท่านด้วยนะครับที่ เริ่มต้น Thailand Biennale ด้วยการส่งเสริมสติปัญญา ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยความฟู่ฟ้า ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยงาน